สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เป็นหนี้กับธนาคารธกสนะคะ ซึ่งธกสได้พักชำระหนี้หนึ่งปี รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะไปฟังพร้อมกันด้านในนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสามจุดสาม ล้านเกษตรกรเฮ ธกส พักหนี้อัตโนมัติหนึ่งปี ดีเดย์ เมษายนเป็นต้นไป พักหนี้หนึ่งปี ธนาคารธกส พักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ยเงินกู้ ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเมษายน หกสาม ถึงมีนาคม หกสี่ เป็นเวลาหนึ่งปีให้กับเกษตรกรลูกค้าทุกกลุ่มโดยอัตโนมัตินะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า และภัยแล้ง พร้อมแจ้งภาพรวม สี่ มาตรการช่วยเหลืออื่นๆ โดยมีเกษตรกรลูกค้าได้รับประโยชน์มากกว่า สามจุดสาม ล้านราย ต้นเงินกู้กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอภิรมย์สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารธกส ได้เปิดเผยว่าเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้คลายความกังวลจากภาระหนี้สิน และสามารถผ่านพ้นช่วงระยะเวลาแห่งความยากลำบากไปด้วยกัน ธกส ในฐานะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง จึงได้เพิ่มมาตรการช่วยเหลือให้แก่ลูกค้าธกส ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มโดยการพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ยเงินกู้ ที่ถึงกำหนดชำระตั้งแต่งวดเดือนเมษายน หกสาม ถึงงวดเดือนมีนาคม หกสี่ เป็นเวลาหนึ่งปีโดยอัตโนมัตินะคะ และยังคงชั้นหนี้เดิมของลูกค้าก่อนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งมาตรการดังกล่าวครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่ม ทั้งเป็นลูกค้าเกษตรกรรายคน บุคคล ผู้ประกอบกิจการก็คือนิติบุคคลนะคะกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์ กลุ่มกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ซึ่งรวมผู้ที่ได้รับประโยชน์จำนวน สามล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย คิดเป็นต้นเงินกู้จำนวน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้ธนาคารธกส.มีมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง แบ่งเป็น สี่ มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าธกส.ในภาพรวม ประกอบด้วยการขยายระยะเวลาชำระหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ย ปลอดชำระต้นเงินใน สาม ปีแรก ให้กับลูกค้าหนี้ปกติ และลูกหนี้ เอ็น พี แอล ครอบคลุมทั้งเกษตรกรลูกค้า ผู้ประกอบการ และสถาบัน สำหรับระยะเวลาดำเนินมาตรการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ และยังมีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพแก่ลูกหนี้เพิ่มเติม เพื่อเสริมสภาพคล่อง สอง นะคะ มาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีงวดชำระเป็นรายเดือน โดยพักชำระหนี้ต้นเงินและก็ดอกเบี้ย สาม เดือนโดยอัตโนมัติก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน หกสาม นั่นเองค่ะ ทั้งในส่วนของเกษตรกร บุคคล ผู้ประกอบการ กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และสหกรณ์ทั้งประเภทสินเชื่อบุคคล สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย วงเงินกู้ไม่เกิน สาม ล้านบาท และโครงการสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เกษตรกร วงเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท สาม มาตรการให้ความช่วยเหลือทางการเงินลูกค้า เอส เอ็ม อี จำนวน สอง มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการพักชำระหนี้ต้นเงินและดอกเบี้ย หก เดือน ก็คือเมษาถึงกันยา หกสาม แบบอัตโนมัติทุกราย ให้กับ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินกู้รวมไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท และในระหว่างพักชำระหนี้ ลูกค้าที่ประสงค์ชำระหนี้ธกส.จะคืนดอกเบี้ยร้อยละ สิบ ของเงินที่ส่งชำระนะคะ สอง นะคะ มาตรการสนับสนุนสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สอง ต่อปี เป็นระยะเวลา สอง ปี รัฐบาลรับภาระจ่ายดอกเบี้ยแทน หก เดือนแรก วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินร้อยละ ยี่สิบ ของยอดหนี้ค้างนะคะ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสอง สี่ นะคะ มาตรการสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงิน สองหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรให้การบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นและฉุกเฉินในครอบครัวในอัตราดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือน วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กำหนดชำระคืนไม่เกิน สอง ปี หก เดือน นับจากวันกู้นะคะ และไม่ต้องใช้หลักประกัน โดยปลอดชำระคืนต้นเงินและและก็ดอกเบี้ย หก เดือนแรกนับจากวันกู้ค่ะ ทั้งนี้ธกสนะคะ ยังได้เตรียมมาตรการฟื้นฟู เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้ากลับมาพัฒนาอาชีพ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและก็ชุมชน ให้มีรายได้ควบคู่กับการร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืน โดยน้อมนำความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ซึ่งธกสนะคะ มุ่งหวังว่าสามารถช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบจำนวนกว่า หนึ่ง ล้านรายนะคะ นายอภิรมย์นะคะได้กล่าวอีกว่ามาตรการดังกล่าว ธกสคาดว่าจะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรลูกค้าธกสครอบคลุมทุกกลุ่มนะคะ ให้กลับมามีขวัญกำลังใจในการผลิตสินค้าทางการเกษตร เพื่อให้มีอาหารเพียงพอต่อการบริโภค การส่งออกเพื่อสร้างรายได้ รวมถึงเป็นกำลังหลักในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะคะ ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของธนาคารนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะคะ และนี่ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับธนาคารธกสได้พักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ก็คือลูกหนี้ธกสนั่นเองนะคะ เป็นเวลาหนึ่งปี ยังไงก็ลองสอบถามธนาคารดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไร